คลินิกเสียรายได้ไปแล้วนะหนึ่งคนจ้ะ เพราะว่าอะไรรู้ปะ ตอนนี้ฉันไม่ต้องไปกดสิวที่ร้านแล้ว คือแกดูหน้าฉันดิ มันเกลี้ยงขนาดเนี้ย คือมันไม่มีสิวอุดตันเลยนะเว้ย ไม่มีเลยจริงๆ เนี่ย เดี๋ยวจะว่าใช้ไม่จริง ฉันมีอยู่เม็ดนึง แต่ว่าตรงเนี้ยฉันกดมันออกไปแล้วเว้ย แค่เอามือสะกิดเองนะ โใช้เซรั่มละลายสิวตัวเนี้ยทุกคนเชื่อเปล่าว่าสิวมันออกมาเป็นเม็ดๆเลยนะเว้ย คือแบบแค่เอามือสะกิดอะมันออกมาเลย และตัวนี้นะฉันจะบอกเลยว่าที่มันหลุดออกมาแบบนั้นนะ เพราะว่าเขาใส่ BHA มา 1.6% คือบอกเลยว่าไม่ได้ไปเสียเงินกดสิว แล้วก็ไม่ได้ไปเจ็บตัวแล้วจ้ะ และแถมว่าเวลาไปกดสิวใช่ปะ มันชอบจะทิ้งรอยดงรอยดำรอยแดงไว้ให้เราดูแลอีกอะ ใครที่บอกว่าใช้ตัวนี้แล้วจะสิวเห่อไหม สิวจะแบบว่าขึ้นมาเต็มหน้าไหม แกดูหน้าฉันเนี่ยไม่มีเลยเว้ย เพราะว่าตัวเนี้ยเขาไม่ดันสิวออกมา แต่ว่าเขาจะทำให้แบบว่าแกสามารถกดสิวได้ง่ายๆ มี 2 ไซส์ให้แกเลือกนะเว้ย มี 10 ml กับ 20 ml แต่ถ้าแบบว่าอยากทดลองใช้ก่อนใช่ปะ 10 ml ได้เลย แต่ถ้าใครแบบว่าอยากใช้นานๆนะ แล้วก็แบบว่าสิวอุดตรงอุดตัน สิวทรงสิวเสี้ยนเยอะแบบนี้แกเอาไปเลย 20 ml แล้วราคาของเขาคือไม่แพงเว้ย คือแบบว่า100กว่าบาทเท่านั้นเอง แต่ถ้าแกเอา 20 ml ใช่ปะ ก็ 200 กว่าบาทจ้ะ ถ้าอยากหน้าดีอยากเคลียร์พวกสิวอุดตันนะคะ แบบว่าสิวทรงสิวเสี้ยนแบบนี้แกมากดไปได้เลย พิกัดอยู่ในตะกร้า